ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมชีแล้วก็ทีมนะครับเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยเลยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลที่ทุกคนได้โหวตกันเข้ามาให้กับซีรีส์ของเราเรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะทาง GMM TV นะคะที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดกว้างให้กับเราเนี่ยได้ทำบท ได้กว้างมากๆขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง GMM TV ด้วย แล้วก็ สุดท้ายแล้วที่สำคัญเลยก็คือคนที่เป็น inspiration หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเราในการทำบทครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเคลื่อนไหวทุกคนแล้วก็นักต่อสู้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้บทละคร Not Me ของเราเนี่ย ได้ก้าวไปได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ให้ประชาชนนะคะได้เห็นถึงความตั้งใจที่เราอยากจะพูดเมสเซจอะไรบางอย่างออกไปนะคะ แล้วก็ ขอ ให้ปล่อยเพื่อนเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Best Series Based on Book ซีรีส์จากนิยายวายยอดนิยมได้แก่ Not Me เขาไม่ใช่ผมครับ ขอเชิญพี่นุชชีเลยครับ
ก็ สวัสดีค่ะก็ จริงๆไม่ได้คิดว่าในชีวิตนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับรางวัลที่เป็นการโหวตจาก คนดูเนาะเพราะว่าปกตินุชชี่เองเนี่ยก็โตมาจากสายการทำหนังอิสระนะคะ
ครับ ครับ
ก็โดยมากก็จะเป็นแบบกลุ่มคนดูก็จะน้อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำเรื่อง Not Me ซึ่งก็เป็นซีรีส์วายที่มีฐานคนดูที่กว้างก็รู้สึกยินดีมากแล้วก็อยากจะขอบคุณ แฟนๆซีรีส์ทุกคนนะคะที่ช่วยโหวตให้กับซีรีส์เรื่อง Not Me ค่ะแล้วก็ขอบคุณนักแสดงอกกันนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะแล้วก็ทีมงานที่สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาอย่างยากลำบากก็อยากจะขอบคุณทาง GMMTV แล้วก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์ด้วยค่ะที่จัดงานนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่นุชชี ซีรีส์เรื่อง ส่งร้อนเสิร์ฟรักใบมีครับ ขอเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้เราทีมงานไบมี แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่หมอนนะครับ แล้วก็บริษัท DND มากๆเลยนะครับ ที่ให้เราได้ผลิตผลงานดีๆ แบบนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณนะครับเชิญถ่ายรางวัลนี้ครับเราขอมอบให้กับผู้ที่เป็นแกนนำหลักของการผลิตซีรีส์ควบคุมทุกอย่างให้ซีรีส์ออกมาสมบูรณ์ที่สุด จะขาดเขาคนนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับนั่นคือผู้กำกับนั่นเองนะครับรางวัลนี้ครับ Best Director ผู้กำกับแห่งปี ได้แก่ คุณอนุชาบุญยวัฒนะจากซีรีส์ Not Me เขาไม่ใช่ผมครับ Director ผู้กำกับ ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จริงๆการเป็นผู้กำกับซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์ทั่วไปเนี่ยก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมผู้กำกับได้ก็คือตัวนักแสดงเองนะครับถ้าเกิดเราได้เจอนักแสดงที่มีความตั้งใจ
ครับ
มีความเข้าใจในบทบาท มีความทุ่มเทเนี่ยก็จะทำให้งานนี้มันออกมาได้ดีขึ้นนะครับซึ่งสำหรับส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยเวลาเราได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงเนี่ยเราก็หวังว่านักแสดงอ่ะเขาก็จะโดยเฉพาะนักแสดงซีรีส์วายเนี่ยน่าจะต้องหนึ่งก็คือพัฒนาด้านการแสดงเนาะแล้วก็อันที่สองคือมันก็จะต้องตระหนักถึงหน้าที่ที่มีต่อชุมชนที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยในอีกส่วนหนึ่งก็ถึงจะสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานไปยืนได้ในระดับสังคมได้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณดีใจด้วยนะครับกับ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ ได้รับคะแนนความนิยมอย่างท่วมท้นเลยจริงๆนะครับและนี่คือ Y Series of the Year ครับ
ครับในฐานะที่เป็นผู้กำกับก็ผู้จัดเรื่องนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนคนเบื้องหลังนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนที่ตั้งใจทำผลงานออกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่โหวตให้เราได้รับรางวัลนี้นะครับรางวัลนี้ก็จะเป็นแบบตัวแทน อีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเครื่องเตือนกำลังใจของเราที่เราจะทำพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวน้องๆจะกล่าวขอบคุณด้วยนะครับ
ครับสำหรับผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ แล้วก็อยากขอบคุณนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจทำมาตั้งแต่วันแรก ๆ จนถึงวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางทีมงานผู้เกี่ยวข้องกับ Cutie Pie ทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมโหวตทุกๆคนเลยครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณซีรีส์ Cutie Pie ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ทุ่มโหวตเสียสละเวลาอันสำคัญของทุกคนโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับก็ทุกคนพูดไปหมดแล้วก็ขอฝากนิ่งเฮียภาคพิเศษด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบพระคุณนะครับดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพตรงกลางได้เลยนะครับโอเคตรงนี้พอเลยครับโอเคครับ รางวัลนี้นะครับ Y Series of the Year ซีรีส์แห่งปี Cutie Pie Series นิ่งเฮีย ก็หาว่าซื่อครับ หล่อทุกคน ขอบคุณครับขอบพระคุณ ดีใจด้วยนะครับรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Safe Zone เพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยน้องบิวกิ้นติดภารกิจนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องส่งใครมา เขาเป็นอะไรกัน พี่ไม่ได้พูดนะ เชิญพี่พีครับ
สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอขอบคุณสุดสัปดาห์นะครับผมสำหรับรางวัลBest Original Soundtrack นะครับผมแล้วก็ยังไงขอขอบคุณทางนาดาวบางกอกด้วยนะครับที่แล้วก็นาดาวมิวสิกด้วยนะครับที่ให้มีเพลงดีๆแบบนี้ออกมานะครับผมก็วันนี้เป็นตัวแทนบิวกิ้นด้วย บิวกิ้นน่าจะดีใจมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ร่วมโหวตให้รางวัลนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพีพีครับเดี๋ยวเชิญพีพีอยู่ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถึงแม้บิวกิ้นไม่ได้มาวันนี้เนี่ยแต่ฝากคลิปมาฝากกันด้วยนะครับต่อเนื่องนะครับคนนี้ต้องบอกเลยว่าที่สุดจริงๆนะครับกับรางวัล Favorite Social Media Star นักแสดงยอดนิยมในสื่อโซเชียลได้แก่ ดีใจด้วยนะครับกับน้องพีพีกฤษฏ์ครับ
ครับผม ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมขอบคุณสุดสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับสำหรับรางวัลFavorite Social Media Star นะครับผม ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง อาจจะทำมีมไว้เยอะ ก็ที่จริงขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ร่วมกันโหวตให้พี่ได้รางวัลนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามพีทุกๆผลงานที่ผ่านมานะครับผมยังไงก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณจริงๆครับ
รางวัลนี้ The Duo Star of the Year ได้แก่ ยินวอครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรางวัลนะ The Duo Star of the Year นะครับผมก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์ด้วยนะครับที่มอบให้พวกเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการเนาะแล้วก็เป็นเพื่อนในกลุ่มแล้วก็ขอบคุณคู่หูผมด้วยเว้ยครับผม ครับผมขอบคุณคู่หูผมด้วยนะฮะ สักหน่อยไหมฮะ
ครับผมก็ ขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่แบบติดตามสนับสนุนพวกเราจะได้ประโยชน์จากการติดตามพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ คาดหวังอย่างนั้นจริงๆครับขอบคุณมากครับ ไม่ก็เขาจะได้ คาดหวังว่าแบบ เราให้กำลังใจเราให้อะไรเขาได้ไง นั่นแหละครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับยินวอนะครับ แหมเรียกซะห่างเหินเลยนะคู่หู ใช่คู่หูไหมอ่ะ ถ่ายภาพหน่อยจ้า ขอบคุณครับยินวอครับดีใจด้วยนะครับเดอะบิวอินและนักแสดงที่เป็นที่รักของแฟนๆมีผลงานคุณภาพรับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือรางวัล All Time Popular หรือขวัญใจมหาชนนั่นเอง และรางวัล All Time Popular ได้แก่ อีกครั้งหนึ่งกับพีพีครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ ก็ขอบคุณสุดสัปดาห์เป็นครั้งที่ 3 นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณสำหรับรางวัลAll Time Popular นะครับ ก็รางวัลนี้มีความหมายสำหรับพีมากนะครับผม ขอบคุณจริงๆที่ คอย support พีไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรือว่าเป็นงานในฝั่งเพลงนะครับผม ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในผลงานทุกอย่างที่พี่ทำออกมานะครับ ขอบคุณที่ร่วมโหวตให้รางวัลนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เชิญถ่ายภาพเลยครับ Of the Year ได้แก่ ดีใจด้วยกับซีพฤกษ์ครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นจังเลย ก็ ขอบคุณทางสุดสัปดาห์อีกครั้งนะครับ ผมที่ให้รางวัล Actor of the Year แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ร่วมโหวตนะครับ ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักแสดงทุกคนมากๆโดยเฉพาะตัวเราเองด้วยที่ เราพยายามตั้งใจแบบสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมา แล้วก็ตั้งใจในการทำผลงาน ขอบคุณที่ทุกคนนะครับ ผมที่เห็นคุณค่าการแสดงของผมด้วย แล้วก็ทีม production ของไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงดังๆด้วยนะครับให้กับซีพฤกษ์ครับายภาพเลยจ้า Actor of the Year of the Year นะครับ แน่นอนครับ มีซีแล้วก็ต้องมีคนนี้นะครับนูนิวจ้า น้องนูนิวชวรินทร์เทิดพิริยวงศ์นะครับ ดีใจด้วยกับรางวัลนี้ Actor of the Year ครับ
ไม่สูงจังเลยครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณทางสุดสัปดาห์มากๆเลยนะครับ ที่ มอบรางวัลนี้ให้กับผมครับ Actor of the Year นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาโหวตให้ผมนะครับ แล้วก็ต้อง อยากจะบอกเลยว่า ผมก็ตั้งใจแสดงเรื่องนิ่งเฮียมากๆเลยครับ ก็ผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ก็อยากให้ทุกคน เฝ้ารอดูผมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องนูนิวครับ ถ่ายภาพเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเชิญตรงกลางก่อนเลยนะครับ และรบกวนนูนิวอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับ และนี่คือ เสียงกรี๊ดอย่าหยุดสิจ้าอย่าหยุดจ้า ดีใจกับทุกรางวัลด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับลำดับต่อไปนะครับอ๋องขอเรียนเชิญคุณมนมนทิรานะครับ และผู้บริหารรวมถึงสปอนเซอร์ถ่ายภาพรวมกันกับน้องๆได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอเสียงด้านในอีกครั้งให้กับทุกท่านบนเวทีจ้า เดี๋ยวขอรบกวนผู้บริหาร